สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะช่วงนี้งานเยอะหน่อยนะครับถ้าจะเข้ามา Line มาจองคิวด้วยนะหรือไม่ก็ทักเฟซมาก็ได้ทักในเพจก็ได้นะครับหรือถ้ามีอะไรสงสัยนะเกี่ยวกับพวก งานซ่อมนะตรงไหนเสียตรงไหนแก้อะไรยังไงเนี่ยฝากข้อความไว้ก็ได้นะครับฝากข้อความไว้ในเพจใน Line ก็ได้นะ Line ID ด้านล่างนะเดี๋ยวขึ้นให้คันนี้เนาะเป็นท่านผู้ติดตามนะครับมาจาก อำเภอสีคิ้วนะนัดเข้ามาบอกว่ามีไอระบายนะครับไอระบายจากเครื่องยนต์ขึ้นมาตรงเนี่ยท่อเนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าท่อไอระบาย เห็นเขาบอกว่ากลัวนะกลัวมันจะ overrun ไม่ overrun ง่ายนะรุ่นนี้ถ้าเกิดว่าเป็น 4JH นะ 4JH 4JA จะ run ได้สาเหตุเดียวก็คือพวกซีลคอปั๊มโซล่านะรั่วแล้วก็น้ำมันเข้าไปปนในระบบน้ำมันเครื่องนะครับ ทำให้เครื่อง overrun นะหรือว่าเขาเรียกว่า overrunning นั่นแหละนะ เร่งจนสุดเสียงเลยนะ พอ over ปุ๊บเจ้าของรถก็วิ่งนะครับอาการประมาณนั้นนะไอ้พวกไอระบายเนี่ยไม่ต้องสนใจมันบางทีไปเข้าอู่แล้วอู่ก็จับ overhaul นะเสียตังค์อีกทั้งที่มันก็ไม่ได้หลวมอะไรสาหัสขนาดนั้น นะครับ คันนี้ก็ทำอย่างอื่นเปลี่ยนพวกสายพานน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยนะเล็กๆน้อยๆมาแล้วไหนๆมาถึงแล้วอยากจะใช้บริการก็ขอบพระคุณมากๆนะครับคันนี้ รถซิ่ง มาเดี๋ยววันนี้มาคุยกันเรื่อง รถยนต์วีโก้ดีกว่านะครับ คันนี้เป็น รถยนต์วีโก้นะครับอาการก็คือวิ่งไปดับไปนะครับเป็นปัญหามาตั้งแต่ยุคแรกๆนะเขามาเร็วรุ่นแรกๆเนี่ยเจอบ่อยนะครับเจอทุกคันวิ่งไปบางทีอย่างรถผมเนี่ย วันนั้นกลับมาจากตัวเมืองโคราชเนาะสะพานตรงจอหอเนี่ยดับแม่งกลางสะพานเลย เกือบตายนะครับ ขนาดขึ้นเป็น Gold Series แล้วนะก็ยังมีปัญหาตัวนี้อยู่ ก็อย่างที่ทราบนะครับ ปัญหามันอยู่ที่ตัวนี้ SCV นะครับ นี่คือชุดใหญ่ของเขา นะอ้าวช่างอาร์ม เติมน้ำ เกะกะเขา นี่นะ SCV ตัวยาว นี่ ตัวนี้ ของแท้ ตัวยาวจะหน้าตาเป็นงี้นะหน้าตามันจะไม่เหมือนตัวสั้น เคยเจอช่างบางท่านนะเอาไปบอกเอ๊ะทำไมหน้าตาไม่เหมือนกันใส่แล้วสตาร์ทไม่ติด มาวันนี้จะมาบอกนะจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมมันถึงไม่ติดนะครับ ทำไมบางคนใส่เข้าไปแล้วเอ้ยทำไมสตาร์ทไม่ได้ไม่ติดตัวเก่าก็ติดดีๆอยู่ทำไมตัวใหม่ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่ติดนะมันมีวิธีการถอดวิธีการใส่อยู่นะครับแล้วหลังจากใส่เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องทำยังไงนะ เราต้องทำยังไงบ้างเพื่อเป็นการที่ว่าเขาเรียกว่าไป supply pump นะเป็นการ learning ถามว่าวีโก้เนี่ย learning หรือไม่ learning ได้ไหมถ้าไม่มีอุปกรณ์ถ้าไม่ทำเนี่ยได้ไหมได้นะ เมื่อก่อนผมก็ไม่ Learning แต่ว่าถ้าจะให้มันดี 100% เนี่ยมันต้องมีการเขาเรียกว่าถ้าศูนย์บริการเขาเรียกว่า supply pump นะพวกช่างเขาก็เรียกว่า Learning นี่แหละเป็นการไปสอนมันนะครับว่าอุปกรณ์ที่เราถอดใส่เข้าไปเนี่ยเป็นอุปกรณ์ใหม่แล้วนะไปแจ้งมันนะไปบอกด้วยอย่างเวลาเรามีใครย้ายเข้าย้ายออกบ้านก็ต้องไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมกล่อง ECU นี่ก็เหมือนเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นอะไรช่างวิว สวยเป็นธรรมดานะครับ น็อต SCV รูดเนี่ยเป็นงานประจำของช่างวิวนะ ไอ้น็อตตัวเนี้ย น็อตหกเหลี่ยม เวลาเก่าๆไปมันแน่นมากแล้วก็รูดนะเนี่ยมันเป็นอะไรที่ basic มากนะน็อตตัวเนี้ยรูดนะ ยินดีด้วยนะงานเข้านายแล้ว จิบจิบโอเคแต่ว่าตอนนี้ กินข้าวก่อนดีกว่านะปวดท้องแล้ว ติดเที่ยงพอดีนี่ อยู่ในนี้ เดี๋ยวจะสอนนะวิธีการถอดการใส่ยังไงให้รถมันสตาร์ทติดนะครับไม่ใช่ว่าใส่เข้าไปปุ๊บสตาร์ทไม่ติดแล้วก็มาโทษว่าของไม่ดีนะทั้งที่ก็เบิกของแท้มา เดี๋ยวรอช่างวิวไปกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวมาลุยกันต่อ น็อตก็รูด เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
A few moments later.
เดี๋ยวมาดูนะครับวิธีการใส่นะอันนี้ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วจะมาดูสาเหตุนะครับว่าทำไมช่างบางท่านนะใส่ SCV เข้าไปแล้ว มันสตาร์ทไม่ติดนะครับ ใส่ไปปุ๊บสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะผมเคยเจอนะลูกค้าเนี่ยเอารถเข้าอู่เพื่อที่ว่าอยากจะให้ช่างเนี่ยเปลี่ยน SCV ให้ช่างก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยสตาร์ทไม่ติดนะแก้ไขปัญหากันอยู่ประมาณ3วันนะครับก็มาตามให้ผมเนี่ยเอารถไปยกมาดูให้ ผมใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงก็จบแล้วนะไม่ใช่ว่าเก่งแต่ว่าต้องใช้การสังเกตนะครับในการลงมือทำงานนะว่าอะไรเนี่ยมันอยู่ทิศทางไหนไม่ใช่ว่าอยากจะใส่ยังไงก็ใส่ได้นะอ้าวมาดูกันนะ SCV บางท่านยังไม่รู้นะครับว่า SCV มันคือตัวไหนอยู่ตรงไหนนี่นะ นี่อยู่บริเวณนี้นะครับตัวนี้ตูดที่มีสายไฟวิ่งนี่นะตัวนี้เลยชี้สิช่างวิวเอามือชี้ได้ไหมนี่ตัวนี้เขาเรียกว่า SCV Suction Control Valve นะครับเป็นตัวที่เป็นเหมือนประตูที่คอยปล่อยให้น้ำมันเนี่ยผ่านไปหาปั๊มน้ำมันโซล่านะครับเวลาเราประกอบนะเราต้องดูด้วยว่าเวลาตอนเราถอดเนี่ยนะตูดของ SCV เนี่ยมันอยู่ยังไงอยู่ท่าไหนนะครับตอนถอดอยู่ยังไงตอนใส่ต้องอยู่อย่างนั้นอย่างตอนนี้สังเกตว่า SCV เนี่ย ปลั๊กไฟมันจะเข้าไปหาอยู่ข้างในเห็นไหม ถ้าเกิดว่าเรากลับไอตัว น็อตตัวเนี้ย ตีลังกาปลั๊กมันจะมาอยู่ข้างนอกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราประกอบกลับด้านให้ตายยังไงมันก็ไม่ติดนะครับที่เคยเจอมาเนี่ยนะสตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติดนะครับตัวนี้ต้องสังเกตดีๆก่อนถอดต้องดูด้วยนะไม่ใช่ว่ากูลงมือจับประแจได้ถอดอย่างเดียวนะครับส่วนน็อตหกเหลี่ยมที่จับเนี่ยถ้าเกิดว่ามันรูดนะส่วนมากมันจะชอบรูดแหละเพราะว่ามันเปลี่ยนมานานแล้วนะครับมีอายุการใช้งานเยอะแล้วถ้าเกิดว่ามันรูดก็ใช้ไขควงแบนนะสกัดออกสกัดนิดเดียวออกแล้วมันไม่แน่นมากนะครับแต่เวลาเราเอาหกเหลี่ยมขันเนี่ยมันจะขันยากลำบากแคบด้วยนะครับบางคันก็ร้อนมาแล้วร้อนเลยนะส่วนวิธีการที่เขาเรียกว่า supply pump นะที่ศูนย์บริการเขาเรียกหรือว่าเป็นการ learning เนี่ยทำยังไง ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำได้ไหมได้นะครับแต่ว่าทางที่ดีควรจะทำควรจะ learning ควรจะ supply pump ให้เรียบร้อยเป็นการไปแจ้งนะเหมือนไปแจ้งเกิดนั่นแหละนะ เวลามีใครย้ายเข้าย้ายออกบ้านเราไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน แจ้งทางอำเภอให้เขารู้ ก็ในลักษณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนอุปกรณ์ SCV เนี่ยแต่ละตัวค่าความต้านทานมันจะไม่เท่ากันนะครับเราไปแจ้งให้กล่อง ECU มันรู้ด้วยว่าเอ้ยกูเปลี่ยน SCV แล้วนะมึงต้องรู้ด้วยว่า SCV ตัวนี้ตัวใหม่นะค่าความต้านทานเท่าไหร่ กล่อง ECU เนี่ยจะได้รับรู้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนทั้งวิธีการที่ไม่ใช้เครื่องสแกนนะและใช้เครื่องสแกนต้องทำยังไงเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
A few minutes later.
มาถึงขั้นตอนนะวิธีการ learning นะครับหรือว่าที่ศูนย์บริการเขาจะเรียกว่าการ supply pump นะ สำหรับรถยนต์ Vigo เนี่ยมันทำได้2วิธีนะครับวิธีที่1ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องสแกนนะเครื่องสแกนถึงหน่อยอย่างของผมเนี่ยใช้เป็นร้อนนะครับหลังจากที่เราเข้าเมนูเข้ามาเนี่ยเลือกรุ่นรถหรือว่าเลือกอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยเข้ามาสแกนดูนี่นะมันจะมีโค้ดเด้งอยู่ไม่ต้องไปสนใจมัน เราเข้ามาที่ Engine นะครับ Engine เสร็จปุ๊บ กดโอเคตกลงเข้าไปนะ มันจะมี read fault code clear fault code นะครับ read freeze frame นะ read data stream ตัวนี้ให้เรามาเลือก special function ตัวนี้ นี่นะหัวข้อนี้ supply pump กดเข้ามาปุ๊บ นี่นะตอนนี้เราเปิดสวิตช์กุญแจ on อยู่นะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บกดตกลงอีกรอบหนึ่ง นี่นะเขาจะบอกว่าให้ สวิตช์กุญแจ on นะแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยอย่าเพิ่งติดนะเห็นไหม The engine is not running นะครับก็คือให้ดับเครื่องนะแต่เปิดสวิตช์กุญแจ on ไว้นะกดตกลง นี่เสร็จแล้ว complete แค่นี้เองนะง่ายๆนะครับ แต่ว่าก็มีอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีเครื่องสแกน นะไม่ต้องกังวล วิธีนี้ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะใช้เวลานานมากนะอย่างเครื่องสแกนเนี่ยเต็มที่ก็ประมาณ5นาที กดเข้าเมนูโน่นนี่นั่นนะครับ ช้าเร็วก็ขึ้นอยู่กับเราใช้เครื่องสแกนตัวไหนนะครับ แต่ว่าวิธีนี้จะใช้เวลาค่อนข้างนานมากนะแต่ว่าทำได้เหมือนกันสำหรับช่างที่ไม่มีเครื่องสแกนนะแต่ว่าจะต้องมีเครื่องมือนะ เครื่องมือเทพชิ้นนี้ นี่เคยแนะนำไปแล้ว สำหรับรถยนต์ Tiger D4D นะครับ ช่างวิวดัดให้มันตรงหน่อยดิดัดให้หน่อย ต้องดัดให้มันตรงก่อน นี่นะตัวคลิปหนีบกระดาษเนี่ยสารพัดประโยชน์มากๆนะครับเดี๋ยวจะแนะนำใช้เช็คโค้ดก็ได้นะสำหรับตัวนี้เช็คโค้ดความผิดปกติของรถยนต์ได้หลายรุ่นแต่ว่าตำแหน่งพินที่เสียบเนี่ยของรถยนต์แต่ละรุ่นเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ดัดให้เป็นตัว U อย่างนี้นะนี่วิธีการทำนะครับ เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวขอถอดเครื่องสแกน ตัวนี้ออกก่อนนะสำหรับท่านที่ไม่มีเครื่องสแกนก็ไปหาซื้อก็ได้นะมันจะรวดเร็วนะครับแล้วก็ทำงานได้ครบมากกว่ามาถึงขั้นตอนการ Learning นะครับ วิธีการนี้ทำได้ทั้ง Learning ปั๊มนะ Supply pump ก็ได้หรือว่าเช็คความผิดปกตินะอ่านโค้ดของความผิดปกติของกล่อง ECU ว่ามีโค้ดนู้นนี้เด้งอะไรเงี้ยนะนับไฟเหมือนกันเหมือนกับ Toyota D4D ที่ผมเคยสอนนะครับตำแหน่งการเสียบนี่นะปลั๊ก OBD2 เขาจะอยู่ลักษณะนี้ ผมจะจำง่ายๆคือ เราจะพลิกเอาด้านแคบเนี่ยไว้บน ด้านกว้างไว้ล่างเห็นไหมมันจะมีแคบกับกว้างนี่นะครับด้านแคบคือด้านนี้ อันนี้คือด้านกว้าง ผมจะจำแค่ว่า บน4ล่าง5เดี๋ยวนับนะบน4ก็คือช่องที่4 1 2 3 4นี่นะตรงกับพินนี้ ล่าง5คือ1 2 3 4 5นี่เห็นไหมบน4ล่าง5เอาช่างวิวเสียบ จะทำเป็นสายบริการไว้ก็ได้นะครับใช้พิน ของพวก เซ็นเซอร์นะของปลั๊กตัวผู้ก็ได้นะครับ เป็นปลั๊กเล็กๆแล้วก็เชื่อมต่อสายไฟเอาไว้นะมันจะง่ายแต่ว่าอันนี้เอาแบบสดๆเลยก็ใช้นี่แหละเครื่องมือเทพของเราเป็นคลิปหนีบกระดาษนะครับนี่ได้ตำแหน่งนี้แล้วนี่เห็นไหมตามนี้เลยนะ บน4ล่าง5นี่นะ พอเราได้ลักษณะนี้แล้ว เราเปิดสวิตช์กุญแจออน ไฟรูปเครื่องยนต์จะต้องกระพริบ นี่นะ ถ้าเกิดว่าไฟรูปเครื่องยนต์เนี่ยกระพริบเป็นจังหวะสม่ำเสมออย่างนี้ นะครับ แสดงว่าในกล่อง ECU เนี่ยไม่มีโค้ดติดค้างในกรณีที่เราอยากจะ อ่านความผิดปกติของเครื่องยนต์ของกล่อง ECU นะครับ แต่สังเกตว่า ABS จะกระพริบเป็นจังหวะเห็นไหม ให้เรานับไฟได้ เห็นไหม ABS ก็สามารถอ่านโค้ดได้ คันนี้ติดโค้ด ABS ที่ผมสแกนให้ดูทีแรกนะแต่ว่าผมไม่ได้ไปสนใจแก้ตรงนั้นนะครับ จะสอนแค่วิธีการ Learning ก่อนถ้าเราอยากนับไฟเรานับจังหวะสั้นยาวนะแต่ตอนนี้เราดูแค่ไฟเครื่องยนต์ก่อนไฟเครื่องยนต์เนี่ยกระพริบเป็นจังหวะสม่ำเสมอ นะครับ เราทำการ ปิด off ก่อนนะครับปิดสวิตช์กุญแจ off ปิดประตูนะครับแล้วก็ปิดฝากระโปรงอันนี้ผมยังปิดไม่ได้นะผมยัง warm น้ำอยู่ นะครับ ปิดประตูให้หมดนะแล้วก็พวกไฟหลังคา นะพวกแอร์นะครับพัดลมแอร์ปิดให้หมด มีเครื่องส่งเครื่องเสียงคือปิดให้หมดทุกอย่างนะครับในวิธีการ Learning นะ Learning ปั๊มโดยใช้ manual ใช้คลิปหนีบกระดาษนะครับ พอปิดอุปกรณ์ที่ใช้ไฟฟ้าทุกอย่างเสร็จแล้ว เราเปิดสวิตช์กุญแจ on ไว้อย่างนี้ นะครับปิดฝากระโปรงด้วย จับเวลาเนี่ย45 นาที นะครับ จับเวลาไว้45 นาทีให้ไฟมันกระพริบอย่างนี้ อย่าให้ใครมายุ่งกับตัวรถนะครับอย่าไปเปิดไฟอย่าไปเปิดเทปอย่าไปเปิดพวกเนี่ยซีดีนะแหมเทป บอกรุ่นเลยเทป เด็กสมัยนี้ไม่รู้จักหรอกเทปอ่ะ อย่าไปเปิดเครื่องเล่นนะเครื่องเล่นพวกเครื่องเสียงพวกพัดลมเนี่ยอย่าไปเปิดนะครับ ฝากระโปรงก็ปิดลงนะถ้าจะให้ดีก็ปิดกระจกไว้ด้วยนะแล้วก็เขียนแปะไว้เลยว่ากำลัง Learning ห้ามยุ่งแล้วก็จับเวลานับถอยหลังทั้งหมด45 นาทีนะครับเป็นการ Learning หลังจากที่เราได้เปลี่ยนตัว SCV ไปแล้วนะครับทำอย่างนี้ทำง่ายๆแต่ว่ามันใช้เวลาเยอะอย่าลืมว่าวิธีนี้สามารถเอาไว้อ่านโค้ดความผิดปกติในกล่อง ECU และ ABS ได้เหมือนกันนะครับวันนี้ได้วิชาเยอะเลยคลิปนี้คลิปเดียวนะใช้วิธีนี้เอาไปอ่านได้เลยนะแต่ว่าเราจะต้องนับไฟ จังหวะที่เขากระพริบแล้วก็ไปแปลโค้ดอีกทีหนึ่งนะครับจังหวะการกระพริบของไฟเนี่ย สามารถเอาไปแปลได้ในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะนะลองเข้าไปหาดูถ้าเกิดว่ามีความผิดปกติแล้วเรานับไฟได้นับไฟแม่นนะลองเอาไปแปลโค้ดกันดูในอินเทอร์เน็ตนะมีวิธีการวิเคราะห์นับไฟเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ กำลังจะปิดร้านพอดี ลูกค้าโทรมาบอกนะ แบตเตอรี่ระเบิด ออกไปดูหน้างานก่อนฝนตกด้วย สงสารลูกค้า ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะ กำลังสตาร์ท ระเบิดเลยเอาไหนขอดูดิ นี่ ไหนระเบิดตรงไหน มือสั่นหน่อยนะลมแรงมากเลย ภาพสั่นหน่อย เห็นไหม ฉีกออกเลย ไม่รู้ว่าแผ่นธาตุข้างในมัน เสียหายหรือเปล่า ก็สรุปนะครับวิธีการใส่ SCV นะหรือว่า Suction Control Valve นะครับก็ต้องดูนะว่าปลั๊กไฟเนี่ยหันไปทางไหนก่อนที่จะรื้อสังเกตดีๆนะในทุกส่วนที่เรารื้ออย่าลืม บางทีมันมี mark มีตำแหน่งบ่งบอกใส่กับหัวกับหางไม่ได้นะครับสำหรับอะไหล่ทุกๆอย่างนะขนาดเนี่ยแบตเตอรี่บวกลบยังใส่กับขั้วกันไม่ได้เลยนะครับแล้วก็วิธีการ Learning นะถ้าเกิดว่าอู่ไหนร้านไหนมีเครื่องสแกนก็ง่ายนะครับเข้าไปในฟังก์ชันของเขาเป็น Special Function นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าอู่ไหนงบประมาณเรายังน้อยอยู่นะเป็นอู่ที่เพิ่งทำเพิ่งจะลงทุนก็ ยังไม่มีทุนทรัพย์ในการซื้อเครื่องสแกนนะครับก็ใช้วิธีการนี้ใช้ คลิปหนีบกระดาษนะลัดวงจรเอานะครับบน4ล่าง5จำง่ายๆเลยผมจำอย่างนี้นะครับถ้าลืมก็มาเปิดคลิปนี้ดูนะถ้าเห็นว่าคลิปมีประโยชน์ก็แชร์ออกไปแชร์ให้หน่อยนะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยยอดไลค์ยอดวิวน้อยมากๆจริงๆนะครับโอเคกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นวิธีการซ่อมเป็นเทคนิคการซ่อมแปลกๆหรือว่าเป็นการรีวิวเครื่องมือเป็นการรีวิวรถยนต์เนี่ยเดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ